สวัสดีครับผม สวัสดี นานาทุกท่านครับผมวันนี้ก็พอกันที่เรา อยู่ที่บ่อนิวเคลียร์ครับผม สำหรับวันนี้ก็เป็นแมตช์ สองร้อยโลครับผม นานาก็ เริ่มทยอยเข้ามาวันนี้ก็จะค่อนข้างที่จะหนาตาครับผม แต่วันนี้ ไม่แน่ใจว่าปลามันจะเดือดวางไหนครับผม แต่อาทิตย์ที่แล้วก็ขึ้น ขึ้นดีอยู่ครับ อากาศดี แต่รอเบิ่งอาทิตย์นี้ครับผมว่ามันจะขึ้นแบบใด นากะ เริ่มจะทยอยเข้ามาหลายแล้วครับ จะได้กับแปดโมงครับพอกัน ว่ามันจะเดือดบ่เดี๋ยวรอลุ้นกัน แต่พอเดือดก็ไล่เก็บเอาครับผม แปดโมงครับผม
ปล่อยไปนู่นเลย
เอ้าลงกัดเลย ไม่เจอเลยนะเต๋า มันก็กัดอยู่นะ ไม่เจอเหรอ สีไม่ถูกใจ
ขยับออกไปดูขยับไปนู่นอ่ะ
รอซื้อผมเปล่าเนี่ยตัวเดียวเนี่ย รอซื้อเปล่า นี่เอ้าทำอะไร <laughs> ทำไมไม่โดนสองนะน้าวสองตัวแล้ว
เพราะพลังมัน มันขยับ
เออ เอานะลงสามตัวเลยนะ ตรงกลางก็มีนะคนนั้นก็เอาขึ้นนะ น้าเต๋าไปไหน
เหี้ยตัวแรกก็หลุดซะแล้ว
<laughs>
อยู่ในเขาตีลงก็กินเลยอ่ะ ผมก็ตีไปข้างๆเขานะ
หาไม่เจอเหรอ
ไม่เจอเลย โฉบไปสองที
ขาด โฉบสองทีไม่ติดเลย นี่ไงเห็นไหมนะเขาก็ยังโดนนี่มันนี่ เดินมาเดินมา หลุดพอดี
หลุดพอดี
อย่างนี้ที่หลุดตรงบนฝั่งอ่ะ ประสานเรียบร้อย หาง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  หางมันเกาะกัน หางมันเกาะกัน หางมันเกาะเบ็ด มันบนสะพือ เพราะหางป่ายางเจ้าอ่ะ หางป่ายางยังวะ <laughs> ผมก็บอกอยู่ว่าหางป่ายางมันก่อกัน <laughs> ทากาละจริงๆด้วย มันจะมันจะอยู่หรือเปล่าเพราะว่าเบ็ดมันเข้าสนิม
ไอ้อยู่ กัดย้ำทีนึง เดี๋ยวไป
ครับ
เอาเว้ย
มาวะ
ไปแล้วพี่กลางบ่อแล้วรหัสแล้ว กินอะไรพี่
ทากาละ
อืมโดดอย่างสวย
ถอยออกไปก่อนจะเข้ารหัส
พ้นแล้วพ้นแล้ว
เอ้า <laughs> โอ้ยไฟทำไมเดินตาม อย่าหมุนอย่างนั้นที่ กลัวอย่างเดียวถ้ามันหมุนแล้วมันบิดมันจะหลุด ดึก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 
ปะไม่ต้องรีบ ปลาโซลิดป่ะพี่
ใช่ เออ ทำไมมันดิ้นอย่างนั้นนะ
ตัวมันใหญ่
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เต็มคอเลยเว้ย
กินไปอย่าง
เต็มคอเลย ลองไว้ลองไว้ ขอบคุณครับ เต็มคอจริงๆเลย
แม่งเลยว่า กัดยังไง
ทากะละ ทากะละ
คืออะไรคากะละไม่มีดิไม่รู้จักด้วย
ซากุระ
ไปดูหน่อยพี่
ซากุระ
โอ้ดีเหรอ
ไม่ใช่กระดี
คืออะไรอ่ะ
ไปยางทากะละไง
อ๋ออ๋ออ๋อ แต่หัวโต ชอบกลืน
เอ้ยกว่าจะหาเจอตะดู ปลากอนี่แหละ สายเดี่ยวเลย เปล่าครับผมไม่ได้ทำมาครับ ยาวเลยนู่น ยันบ่อเลย
ไปนู่นเหรอ ไม่เห็นนะไม่ โอ้ยช้ำ
สามจุดห้า
อร่อยเหรอ
ครับก่อลอย กลัวอย่างเดียวแต่ อย่าบิดอย่าบิดเยอะ
จะโดด
อย่าบิดเยอะ อย่าบิดเยอะลูกพี่ ย่าย่าย่า <laughs>
ชิบหายแล้ว
ชิบหายละมัวแต่มาตักปลาใช่ไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่ทำไมนี่ดำเนี่ย
ดำ <laughs> เทาครับเทา เอ้ย กว่าจะหาเจอ
ยืมสวิงไปช้อนให้พี่เขาหน่อยครับ
อ่ะครับผมขอบคุณครับ ครับหลุด เกือบเกือบหลุด ตัวที่ห้าครับผม ครับผม ครับสำหรับ แมตช์บุฟเฟ่ต์วันนี้ครับผม ทั้งหมดก็ได้ห้าตัวครับผม สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ